คุณผู้ชมครับหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางกลับมาจากประเทศกัมพูชาในฟุตบอล เอส ซี จี Muangthong United อาเซียนทัวร์ สองพันสิบเก้า นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้มาฝึกซ้อมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะ เอ๊ะแต่ว่าจะว่าไปจะพร้อมหน้าพร้อมตาก็ยังขาดน้องๆห้าคนนะครับที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ อย่างสลิงคานพรหมสุภะพัชรพลอินทนีชาติชายแสงดาวสกุลชัยแสงโทโพหัสวัฒน์นพเนตรแล้วก็กรวิทยาสานะครับ น้องซันเนี่ยหลังจากที่เดินทางไปทริปที่กัมพูชาด้วยกับสโมสรนะฮะเมื่อเดินทางกลับมาก็ไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมต่อกับทีมชาติทันทีนะครับ ส่วนน้องๆที่เดินทางไปรับใช้ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับโชคดีมากๆไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บรบกวนกลับมาเลยนะครับทั้งสารัชอยู่เย็นสุพนันท์บุรีรัตน์อดิศรพรหมรักอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับทางฝั่งธรรมศาสตร์เนี่ยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและทางฝั่งจุฬาเองนะครับอย่างเจรบสัมภาวดีวิรเทพป้อมพันธ์นะครับแล้วก็ฤทธิพรหวานชื่นก็ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ผ่านกีฬาประเพณีมาโดยที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะฮะ ก็เหลือเวลาเตรียมทีมอีกประมาณสักสองสัปดาห์นะครับสโมสรกิเลนผยองก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดแรกนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จะเปิด เอส ซี จี Stadium พบกับทีม พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าช่วงสัปดาห์หน้านี่ฮะสโมสรกิเลนผยองจะเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเห็นแฟนคลับกิเลนผยองของเราไปพักที่กิเลนวัลเล่มาหลายต่อหลายคนเลยใช่ไหมฮะคราวนี้นะครับขุนพลกิเลนผยองก็จะไปพักบ้างแล้วล่ะครับเพื่อเตรียมทีมนะครับก่อนโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือภาพบรรยากาศบางส่วนที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับ อย่างพี่เบนนะครับ โอบังซ็อกส์ก็ฝึกซ้อมกับทีมได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับอองตูเองก็ถูกเปลี่ยนตัวออกมาจากเกมที่เยือนออสตาคัมพูชานะครับเพื่อรักษาการบาดเจ็บนะครับพื้นสนามหญ้าเทียมไม่เหมาะสำหรับการเล่นมากๆเลยล่ะครับเพราะว่าหญ้าเทียมที่ สนามโอลิมปิกสเตเดียมน่ะเป็นหญ้าเทียมที่หญ้าแทบไม่มีแล้วล่ะครับ มีแต่เมล็ดทรายนะฮะ ข้างล่างก็เป็นพื้นปูนนะฮะ เพราะฉะนั้นอันตรายมากๆเลย นักเตะหลายต่อหลายคนก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ทำให้โค้ชเบ๊ไพโรจน์ก็เปลี่ยนตัวนักเตะออกระหว่างทางหลายต่อหลายคนเลย อย่างชาริลชาปุยก็เปลี่ยนออกนะครับ ธีรศิลป์แดงดาก็เปลี่ยนออกนะฮะ อ่องตูนี่ก็เปลี่ยนออกมาด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนดังวันลำนะครับ เกมนัดที่แล้วนะครับ เจ้าตัวสภาพร่างกายยังไม่พร้อมสำหรับการลงเล่น ลงทำการแข่งขันนะครับ แต่ว่าก็ฝึกซ้อมกับทีมอย่างหนักต่อเนื่องได้นะฮะ เพื่อปรับสภาพร่างกายหลังจากที่เขาหยุดจากการรับใช้ทีมชาติเวียดนามมาประมาณสักสิบกว่าวันก็ไม่ได้ซ้อมเลยละครับ และช่วงนี้ก็พยายามที่จะไต่ระดับสภาพของร่างกายก็เหลืออีกนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะทันเพื่อนที่ฝึกซ้อมมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนนะฮะ บางส่วนเท่านั้นนะครับ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีแรกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นส่วนของแท็กติก เป็นส่วนของความลับแล้วล่ะครับ แอดก็คงเอามาให้ชมไม่ได้ ก็ขอความกรุณาแฟนคลับกิเลนผยองงดดราม่าสักนิดหนึ่งนะฮะ ไอ้ซ้อมไม่จริงจังอะไรเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าแอดเองเก็บได้แค่ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ซ้อมจริงจังมันเก็บไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะได้เห็นภาพแค่เท่านี้แหละฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นะฮะ
ท่าหนึ่งครับ forward เลิกไกลๆหน่อย ได้ย่อหน่อยก้าวพร้อมย่อน้อง กูดองกู yes สิบครับ ค่อยๆตั้งแหละ
เยอะมากครับพี่ เอาเอาง่ายครึ่งครึ่งอย่างเงี้ย
ตัวเดียวต้น เฮ้ย ออกตัวเร็วครับ ไป ครับ ไปต้น ได้แล้วสองใบอ่ะเข้าไปเอานะ ยอมยอม ไปเลย